คือวิวดีมากเลยอ่ะ
ไฟดับตั้งแต่เมื่อคืน
ต้มยำพิเศษไข่หินอะไรวะ มันจะเป็นหินอะ
Look at those palm trees dance.
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านจ่าโบ่ แล้วก็พักที่โฮมสเตย์บ้านผู้ใหญ่อุทัยนะครับ อันนี้ห้องพักของเรา เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพักกันดีกว่า ว่าห้องพักเป็นยังไงสวยขนาดไหน ว้าว คือห้องพักนี่แบบว่าชิคมากๆเลยนี่ มีมุ้งกางให้เราเสร็จเลยนะ เห็นป่ะนี่ห้องน้ำแล้วก็นี่ครับ ออกมานะ เดี๋ยวดูวิวกัน นี่ คือวิวดีมากเลยอ่ะ นั่งชิลๆทานข้าวตอนเย็นแบบกับวิวภูเขา จะนั่งแอคท่าถ่ายรูปยังไงก็ได้เนี่ย ด้านหลังนี่เนาะ แล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมีกิจกรรมว่าใครอยากจะไปภูผาหมอกเนาะตอนเช้าที่มีกิจกรรมปีนขึ้นไปบนหินอะแล้วก็ยืนถ่ายรูป อันนั้นน่ะก็คือคนละ 100 บาทนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศในหมู่บ้านจ่าโบ่เนี่ย และเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา วิวก็น่าจะธรรมชาติประมาณนี้แหละครับ และนี่นะครับ เมนูอาหารเย็นของเรา นี่ คือตอนเนี้ยที่นี่คือเขาซ่อมไฟอยู่ทำให้ที่นี่ไฟดับทั้งหมดเลย นี่ อาหารเย็นนี่ คือแบบดีงามมากๆท่ามกลางแสงเทียนนะครับ นี่ อาหารก็คือหัวละ300เนาะก็จะมีข้าว มีไข่เจียว มีต้มไก่ แล้วก็มีผัดผัก โหที่นี่คือแบบว่าจานแบบ สังกะสีด้วย นี่ ต้มไก่ ต้มไก่กับสับปะรดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน หรือมันไม่รู้ อร่อยอร่อยใส่ขิงด้วย แล้วก็ไข่เจียวผัดไข่เจียว โอเคนะ รสชาติอาหารน่าจะเป็นแบบพื้นบ้านของเขาอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราทานข้าวก่อน ไม่รู้คืนนี้ไฟจะมาหรือเปล่า แต่ว่ามันได้ feel อีก feel นึงเนี่ย ทานข้าวท่ามกลางแสงเทียน โอเคครับ และเช้านี้นะครับเราก็กำลังจะไปทานก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อของที่นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่บรรยากาศยามเช้าของที่หมู่บ้านนี้ก็ชิลๆครับวันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก่อนที่บ้านจ่าโบ่เนาะแล้วก็เราก็จะมาเที่ยวที่เด็กดอยคอฟฟี่ที่อยู่ด้านหลังโอเคปะเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนคือวิวดีงามจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่ามันจะสวยขนาดไหนปะ นี่เมนูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสต้มยำเส้นเล็กใหญ่หมี่ขาวมาม่าธรรมดา35พิเศษ40นี่ และนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิเศษไข่ของเรานี่แล้วก็มีขาวน้ำใสธรรมดานี่ปะเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันเก็บบรรยากาศชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาชิมก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าคือแบบอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสนะ เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยมากจริง คือความดีงามอ่ะต้มยำก็รสชาติเข้มข้นสุดๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากินก่อนนะคือกินไปชมวิวไปแบบห้อยขาลงอย่างเงี้ย เข้าคอนเซปต์ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่มากๆเลยเว้ย ก็ถ้ามาบ้านจ่าโบ่เนาะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาห้ามพลาดเด็ดขาดนะอร่อยอย่างนี้เลย และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านเด็กดอยคอฟฟี่แล้วนะครับของบ้านจ่าโบ่เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยมีวิวห้อยขาเหมือนบ้านจ่าโบ่ด้านในครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเข้าไปสั่งกาแฟแต่เสียดายอ่ะวันนี้มาไฟดับอีกแล้วไฟดับตั้งแต่เมื่อคืน
ไฟดับตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่รู้ว่าจะได้กินกาแฟหรือเปล่าเมื่อวานมาก็ไฟดับวันนี้ก็ไฟดับโอ้ชีวิตหมอกก็หายไฟก็ดับโอเคไม่เป็นไรถือว่ายังไงเราก็ได้มาเช็คอินที่นี่แล้วต้องมาซ้ำแน่นอนครับครั้งเดียวไม่ได้โอเคไปเข้าไปด้านในร้านกันดีกว่า และตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเก็บภาพบรรยากาศภายในบ้านจ่าโบ่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะไปที่จุดชมวิวภูผาหมอกนู่นครับภูเขาลูก นเลยเราก็จะต้องเดินไต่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 ขึ้นไปนะเราก็จะไปถ่ายรูปกับจุดชมวิวของที่บ้านจ่าโบ่นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเลยนะที่ห้ามพลาดนะครับและนี่นะครับจุดเริ่มต้นทางขึ้นภูผาหมอกดูแค่ทางเดินดิแบบว่าแค่นี้ก็สุดยอดแล้วแต่ว่าเฮ้ยเราต้องสู้เว้ยเพื่อวิวสวยๆเพื่อคลิปวิดีโอสวยๆโอเคกว่าจะได้คลิปแต่ละอย่างกว่าจะได้รูปมาแต่ละภาพเนี่ยคือเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยคือมันแบบลำบากลำบนมากเลยนะโอเคไปเราไปกัน โอเคแล้วนี่นะครับเราก็จะขึ้นภูผาหมอกกับพี่ไกด์และพี่ไกด์ชื่ออะไร
จากแก้วครับจากแก้วครับ
จ่าแก้วเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นภูผาหมอกโดยพี่จ่าแก้วเป็นคนนำทางให้เรานะคะซึ่งถ้ามาที่นี่เนาะมันก็เป็นการกระจายรายได้ให้ชุมชนจะมีพี่เขาเฝ้าตรงทางขึ้นก่อนเพราะว่าถ้าเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรเงี้ยคือพี่เขาต้องรับผิดชอบก็ถ้าเกิดมาแล้วอ่ะยอมจ่ายเหอะคนละ100เพื่อวิวด้านบนแล้วก็คนนำทางให้เราด้วยเราไม่หลงแน่นอนมั่นใจได้แล้วก็พี่เขาบอกว่าจะใช้เวลาเดินประมาณ15 นาทีดูทางดิ แค่เริ่มก็เหนื่อยแล้วว่ะ15 นาทีของพี่อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงของเราไปเดี๋ยวไปกัน คือจะบอกว่าทางเดินที่เนี่ยมันไม่ไกลมากเพียงแต่เนี่ยคือมันเป็นโขดหินซึ่งมันต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยอะเดี๋ยวเราไปต่อ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับคือจุดชมวิวภูผาหมอกที่เราเห็นเขาถ่ายรูปบนโขดหินสวยๆกันแต่ไม่มีใครถ่ายเบื้องหลังการเดินขึ้นมาเลย ก็คือมาที่นี่นะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ขึ้นที่จุดชมวิวนะจะอายุเท่าไหร่ก็มาได้หมดเนาะแล้วก็คือพักโฮมสเตย์ไหนก็แจ้งเขาเลยแต่ว่าก็ที่นี่ก็จะมีค่าขึ้นคือคนละ100 บาทเพราะว่าเป็นของเข้ากลุ่มชุมชนเนาะ
เข้ากลุ่ม 20 บาท
เข้ากลุ่ม20 บาทแล้วที่เหลืออ๋อที่เหลือก็คือให้ไกด์ก็คือค่าบริการคนละ100 บาทเนี่ย
คนละ80 บาทครับ
ก็คือ คนละ80 บาทก็อย่างเราขึ้นมาวันนี้เนาะพี่จ่าแก้วใช่ไหมพี่จ่าแก้วก็จะได้160เพราะเราขึ้นมา2 คนแต่ถ้าเกิดว่าแต่ว่าคือก็เก็บเรา200เนาะแล้วก็เข้ากลุ่ม40 บาทโอเค จะบอกว่าที่นี่นะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญสุดๆเลยนะครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วก็คือต้องมาที่นี่ถ้าไม่ได้ขึ้นที่จุดชมวิวนี่เหมือนมาไม่ถึงบ้านจ่าโบ่นะครับนี่แล้วพอเรายืนอยู่ตรงนี้นะมันจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับจะเป็นเห็นวิวหมู่บ้านหมดเลยเนาะแล้วก็ฝั่งขวานี่จะเป็นวิวภูเขาครับผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นหินเขาเรียกหินอะไรวะมันจะเป็นหินอะไรเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะบอกเลยว่ามาถ่ายรูปตรงเนี้ยสวยจะมาตอนไหนก็สวย แต่ถ้าอยากให้สวยจริงๆอ่ะ ตี 5:30ตื่นแล้ว6 โมงออกจากบ้านติดต่อโฮมสเตย์ที่พักได้เลยครับนี่มาเดี๋ยวเราพาเดินชม ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาจากจุดชมวิว point ภูผาหมอกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวต่อเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาบ้านจ่าโบ่แล้วนะ ก็แนะนำว่าให้ขึ้นจุดชมวิวภูผาหมอกด้วยเนาะโอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเราด้วยนะครับ แล้วรอดูกันว่าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ โอเค บ๊ายบาย